สวัสดีค่ะ Aozy มาอีกแล้ว วันนี้มากับ เค้กวุ้นกะทิสดนะคะ เป็นเค้กแฟนซีค่ะ ทำให้ดูกันแบบชิลๆเลยคลิปนี้ไม่ตัดต่อออกมาก อันนี้คือตัวคลิปที่เป็นสีพาสเทลนะคะ ตัวนี้นี่โอใช้การผสมสีในกะทิแบบว่าไม่ต้องตีให้เข้ากัน และลงทีละชั้นทีละชั้นค่ะ ในนี้น่าจะเป็น 3-4 ชั้น 3-4 ชั้น แล้วก็ใช้ลักษณะการตีสีแบบเดียวกันค่ะ 1 ชั้นก็จะประมาณเซนติเมตร จะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะที่เอียงด้วยนะคะ มันเป็นลูกเล่นเล็กน้อย หรือว่าวางไม่เสมอก็ไม่รู้นะ <laughs> เหมือนเดิม นี่ค่ะ เห็นมือไหมคะทำให้ดูถุงมืออาจจะรวมไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าไปเอาของคนข้างบ้านมาของตัวเองอ่ะหมดแล้ว นี่ค่ะด้านบนของมันก็จะออกสีพาสเทลแบบว่า เป็นแนวศิลปะค่ะ ขาดไม่ได้ในการทำขนมของเรา สูตรวุ้นวันนี้นะคะ ก็จะมีกะทิ กับน้ำเนี่ย ใส่น้ำเศษ1/4ของกะทินะคะ ไม่ว่าคุณจะใส่กะทิ1กิโลหรือครึ่งกิโล น้ำจะอยู่ที่เศษ1/4ค่ะ ไม่ต้องเยอะ น้ำตาลอยู่ที่เศษ1/4ของกะทิค่ะ และเคล็ดลับในการใส่ก็คือค่อยๆใส่ อย่าเพิ่งใส่หมดในเศษ1/4นั้นชิมค่ะ หวานน้อยเติมเข้าไป เติมเข้าไปเพิ่ม แต่ถ้าหวานมากไปเราจะได้รู้ว่าพอแล้วแค่นั้น โอเคนะคะ และเติมเกลือไปแค่หยิบนิดเดียวค่ะ เกลืออย่าให้ออกรสเกลือนะคะ เกลือไม่ได้มีหน้าที่ทำให้เค็ม แต่เกลือจะมีหน้าที่ทำให้ นัวเท่านั้นเองค่ะ ที่เห็นเมื่อสักครู่คือการจุดสีนะคะ จุดวุ้นลงไปแล้วก็เติมด้วยให้พอวุ้นแห้งเป็นจุดๆแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะเติมด้วยน้ำกะทิ ร้อนๆเข้าไป มันก็จะติดกันค่ะ และนี่คือการเติมผงโกโก้ลงไป แล้วก็ใส่ในพิมพ์ที่ทำมาจาก ชั้น เดี๋ยวนะคะ กล่องของขนมหม้อแกงที่เรากินหมดไปแล้วอะค่ะ เราก็เอามาอะแดปใช้ได้ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วโอก็จะเอาที่ตีต่างว่ามันเป็นผ้าคลุมโต๊ะนะคะ ผ้าคลุมพื้นพรมอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวโอจะแกะมันออกมาแล้วก็ วาง มันลงบน เค้กวุ้นที่เราทำไว้ บอกมาอีกครั้งนะคะไอ้ขั้นตอนที่ทำพรมตัวนี้ก็คือจุดวุ้นที่เราผสมสีชมพูลงไป สับหว่างให้ดีอย่างสวยงามเลยนะคะ จะเป็นลายอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเทจะลาดจะจุดหรือไม่จุดขอให้มันเป็นลายพอมันแห้งแล้วเติมกะทิสีขาวลงไปข้างบนบางๆค่ะแล้วเซ็ตตัวให้แห้งอีกทีนึง มันจะแห้งเร็วมากโดยไม่ต้องแช่เย็นและนี่ก็คือการวางมันลงไปค่ะนี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นใบตองหรือว่าอะไรมันสามารถที่จะเอามาเป็นแบบได้หมดเลยนะคะแล้วเทวุ้นลงไปใบตอง วุ้นอาจจะใส่สีเขียวนะคะอันนี้คือขั้นตอนการทำอะแดปพวกนี้นะคะใส่วุ้นสีเขียวลงเทบนใบตองแล้วแกะออกมามันก็จะกลายเป็นใบตองค่ะทุกคน นี่ค่ะแต่เราวันนี้เราทำเป็นพรมนะคะโอ้บอกอย่างละเอียดเลยนะคะ ให้คนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะเอาไปใช้ค่ะ ไม่ห่วงเลย และนี่ก็คือ ผลงานของเราค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา นี่ค่ะจุดบกพร่องของมันก็คือมันเคลื่อนค่ะเห็นไหมคะจากที่เราจุดเป็นสี่เหลี่ยมจุดให้ตรงกันแต่ผลออกมาแล้วมันไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมันจะมีวัตถุอื่นวางอยู่ข้างบน นี่ก็คือขั้นตอนที่2ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปที่อาจจะช้าสักนิดนะคะขั้นตอนนี้เราใช้มีดเป็นส่วนประกอบแล้วค่ะ เป็นอุปกรณ์สำคัญ เห็นไหมคะว่าโอเอา ถ้วยของหม้อแกงอะ มาอะแดปทำ เพื่อนๆอ่ะจะเอาอย่างอื่นก็ได้นะคะจะเป็นถ้วยเป็นอะไรที่ โอเฉลยเลยแล้วกันไอที่โอเอามาแกะอยู่เนี่ยมันก็คือโซฟาค่ะทุกคน โซฟาสีน้ำตาล โอก็เลยเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ พิมพ์สี่เหลี่ยมที่เราไม่ต้องไปซื้อเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้กลองนะคะจะใช้อะไรก็ได้นะคะ หรืออยากจะเป็นโซฟากลมอะไรก็ได้แล้วแต่เลย แล้วเรามาใช้มีด แซะ แล้วแต่บางคนบอกอู้ถ้าฉันใช้มีดไม่เป็นงานเข้าฉันละสิ ก็ใช่นะสิ อันนี้สำหรับ คนที่ ใช้มีดเป็นสักหน่อยหนึ่งจะใช้มีดเป็นก็ปาดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะทุกคน ให้มันเป็นแบบสไตล์แบบ สมัยใหม่ โมเดลอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้สั้นนะคะ โอก็ คลิปนี้มันจะนานมากเลยหลังจากที่โอแบบ ดูภาพมันมา แล้วโอไม่ได้ตัดทิ้งเลยอ่ะโอมีความรู้สึกว่า มึนหัวเห็น งานของตัวเองแล้วโอก็เลยไม่ตัดออก แล้วโอก็มาทำโซฟา เนี่ยค่ะโออาจจะคุยเรื่องอื่นแทรกนะคะให้แบบดูเพลินๆกันแล้วก็จะได้ไม่เบื่อค่ะถ้าใครบอกว่าโอ้ฉันอยากจะดูขนมนะฉันไม่ได้อยากเธอฟังเธอพูดเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะกดช่องนี้หนีไปนะคะแต่ก่อนจะกดหนีเรากรุณากดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะคะกดติดตามเพื่อจะได้ เอาไว้บ่นกันอีกทีนึง ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะโอ เจาะมันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเพื่อที่จะว่าให้มันเป็นรูปทรงของโซฟา อ่ะหน้าตามันก็ใกล้เคียงกับโซฟาแล้วนะคะ เพื่อนๆเอาแบบของโซฟา หรือว่ารูปภาพอะไรก็ได้ค่ะเอามาไว้ตรงหน้านะคะ แล้วก็ทำตามแบบถ้าทำไม่ได้ก็แบบที่โอบอกค่ะปาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้เลยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมแค่นี้ก็เป็นโซฟาแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่า อันนี้โอปาดเป็นโค้ง คลิปนี้ไม่อยากให้เห็นหน้าเยอะนะคะเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า มันจะไม่สวยแล้วแอปพลิเคชันก็เล่นไม่ได้ด้วย ก็เลยเคยจบกัน นี่ค่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้เนียนนะคะแต่ว่า ก็อยากจะทำนะ ความโค้งของ คลิปนี้ทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆก็อยากจะเปิดเพลงคอให้ฟังนะคะแต่ว่า ในเครื่องนี้มันไม่มีเพลงอะไรเลยถ้าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ซึ่งว่าแล้วทำไม่ค่อยเป็นนะคะผมก็เลยแบบ อาศัยพูดไม่หยุดเนี่ยแหละ สำหรับคนที่พูดไม่หยุดและอยากจะพูดเก่งนะคะ อยากจะพูดเก่งแล้วก็อยากจะขายเก่งให้นี้ ให้หันมาใช้ตัวเลขที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ตัวเลข41และตัวเลข44นะคะจะทำให้คุณคุยเก่งแล้วก็ขายอะไรก็ขายได้ค่ะ อันนี้ก็คือทำโค้งมนของ โซฟาด้านบนนะคะ เคล็ดลับในการทำวุ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเคี่ยววุ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้หยุดเลยนะคะไม่ให้หยุดมือแล้วก็ต้องเคี่ยวถึงก้นหม้อด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าวุ้นนั้นเวลาเต็มตัวเย็นแล้วใส่ตู้เย็นแล้ววุ้นก็จะไม่ออกน้ำ นี่คือเคล็ดลับในการทำขนมนะคะทำประเภทวุ้น บางสูตรเนี่ยเขาจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปส่วนหนึ่งนะคะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่โอไม่เคยทำ โอเล่นดุ้นสดๆอันนี้คือการทำร่อง ของโซฟาค่ะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่าแต่ก็ ตั้งใจทำ ดูกันเรื่อยๆเพลินๆนะคะ คลิปนี้นี่จะไม่หยุด ไม่ได้ตัดออกเลยอะ เพื่อให้ทุกคนเห็น บางคนแบบว่าถ้าเราตัดออกแล้วก็จะไม่เห็นว่าเราทำยังไง อันนี้คือเซาะสี่มุมนะคะ ให้เป็น เหมือนกับว่าโซฟาที่มันมีร่องอะและมีกระดุมตรงกลางค่ะ อันนี้คือมโนนะคะ บางทีเราทำแล้วก็ไม่ต้องเอาเป๊ะเอาเวอร์อะไร พอเราฝึกแรกๆนะคะ และอีกหน่อยเราก็จะคล่องดูจากของจริง ขนาดโอเองเนี่ยยังไม่เป็นสับปะรดเลยอ่ะ ดูสิ เอาให้ดูเลยเห็นไหมคะ สี่มุมแหลม อันนี้คือ โซฟาตัวใหญ่ นี่เป็นโซฟาตัวใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็นั่งพิจารณาค่ะว่ากูจะตัดตรงไหนดีวะ พลาดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมาทำซ่อมใหม่อีกยาก เซาะรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แบ่งซ้ายขวาให้เหลือ1เซนติเมตร คร่าวๆด้วยสายตานะคะ และปาดตรง ด้านกลางตรงกลางนะคะเซาะให้ลึกที่สุด ระวังมีดด้วยนะคะ มีดแกะสลักคมมาก ไม่จำเป็นต้องมีมีดเหมือนในรูปนะคะ เพื่อนๆไปซื้อเอาที่เต็นท์นะ เอาที่ร้านเครื่องเขียนอะไรก็ได้ ถ้าอย่างดีก็คือประมาณ เกือบ100 บาทอะค่ะ ด้ามสีเหลืองอะใช้ดีนะ ประมาณ79 บาท แต่ด้ามสีแดงก็ดีอะแต่ด้ามสีเหลืองจะคม แล้วก็มีลักษณะรูปทรงที่แตกต่างกัน สีเหลืองนี่จะใกล้เคียงกับ สำหรับมือโปรขึ้นมาหน่อย ในส่วนเว้าส่วนโค้งของมีดแกะสลักนะคะ หาซื้อง่ายค่ะ แต่ถ้าไม่อยากแกะแบบเนี้ย ก็ ตัดตรงทื่อเลยค่ะ หรืออย่างหนึ่งก็ไปซื้อพิมพ์มาเถอะเนาะ พิมพ์โซฟามันมีขายไหม ก็ไม่เห็นมันมีนะ <laughs> อันนี้คืองานฝีมือไง ค่ะ ก็อยากจะแบบ ในโซฟา สำหรับเพื่อนๆที่มีใจรักในสิ่งนี้นะคะ แบบว่ามีเวลาว่างเยอะแยะ ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร <laughs> ไม่ใช่สิ โอเองก็มีต้องทำงานหากินเหมือนกัน แต่วันนี้เป็นวันหยุดโอเลยมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่าไม่มีเรื่องราวที่จะลง YouTube มาหลายวันแล้ว เอาละ โออยากจะให้ช่อง YouTube นะคะเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ความรู้ของโอให้เพื่อนๆแบบฟรีๆนะคะ โดยที่โอก็ไม่ได้หวังยอดไลค์หรอกนะคะ จริงๆอะ แรกๆโอก็หวังเงินนะคะ แต่โอดูแล้วทำไปทำไปทำมาโอสงสัยจะไม่ได้เงินจาก YouTube อย่างแน่นอน เพราะว่าลีลาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คอนเทนต์อะมันเอื่อยเฉยเฉยแฉะไงไม่รู้อะใครจะมาดู คนที่เข้ามาดูนี่โอก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในการฟังโอเจื้อแจ้ว นี่ก็คือการตัด พูดพร่ำทำเพลงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในรูปสักเท่าไหร่ น่ารำคาญไหมแม่ ถือซะว่ามาดูเป็นเพื่อนกัน นี่ค่ะ แล้วโอก็เซาะลองสี่มุมเหมือนเดิม ที่ต่างว่าเป็นโซฟาที่มีกระดุมนะคะ ซึ่งตอนที่โอทำโอไม่มีแบบนั่งดู โอใช้จินตนาการอย่างเดียวค่ะ ซึ่งโอคิดว่าคนมองก็น่าจะมองออกแหละ ด้วยนะ คนก็ต้องรู้ว่าเราทำอะไร โซฟา ซึ่งคนที่ได้ของขวัญอันเนี้ยบอกว่าชอบมากค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำเป็นวันเกิด ให้กับวันเกิดของ ใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วนึกไม่ออกก็เนี่ยแหละค่ะ คุณจะอาจจะไปเติมอะไรอะแดปก็ได้ นะคะ หรือจะโซฟาที่บ้านคุณก็ได้ สีอะไรก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่โอบอกเนี่ยค่ะ แค่โอ หาไอเดียมาให้เฉยๆ เพราะว่าโอก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันโอก็เลยเอาโซฟานะคะ เอาละอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ มันเจ๊ว่าสวยแหละ เนาะ ก็ได้ระดับหนึ่งอะ เอาละค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ โอก็จะวางมันลงไปแล้ว เอาตรงไหนดีล่ะ อ่ะ ตรงนี้ดีกว่านะ สองชิ้นผ่านไปพัดหน่อยเพราะมันเลอะ เอ๊ะมองดูแล้วมันก็คงจะแบบ มันจะขาดไปซะหน่อยอ่ะงั้นเราจะต้อง ทำอีกสักชิ้นหนึ่งอะค่ะ เพราะว่ามันไม่เต็ม เห็นนะ เริ่มเป็นละ เหมือนที่ต่างว่าในนี้เป็นห้องรับแขกอะค่ะ แล้วก็มีผมสีชมพูนะคะ แล้วก็มีโซฟา รู้สึกว่าจับกล้องบ่อยนะ โอ้โห มีดค่ะ มีด เล่นมีด เอาล่ะ ทำเก้าอี้อีกตัวหนึ่งดีกว่า ค่ะ มันรูดหมูนะ มันเหมือนก้อนเลือดหมูยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ อย่าลืมนะคะ สูตรวุ้นที่โอบอกง่ายๆเลยค่ะ กะทิ4ส่วน น้ำ1ส่วน น้ำตาลทราย1ส่วน นั่นแหละ ถูกต้องอันนี้จำง่ายกว่า จำง่ายเนาะเมื่อกี้โอบอกว่ากะทิ ต้องให้น้ำเศษ1/4ของกะทิน้ำตาลทรายเศษ1/4ของกะทิมันก็คือความหมายเดียวกันนะเนาะ แต่ค่อยๆชิมน้ำตาลนะคะ แล้วใส่เกลือลงไปอย่าให้เกลือออกรสชาติมันจะเค็มนำน้ำตาลทันทีนั่นคือแปลว่า ขมคอค่ะ ทำขนมยั้งบ้างนะคะเรื่องของเกลือน่ะแม้มันจะถูกก็จริงอ่ะแต่ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องคนใส่ลงไป มันเสียรสชาติ มันจะดูแบบโอ้ ทำลายสุขภาพด้วยนะคะ คนกินของเราถ้าเค็มนำเมื่อไหร่นะคะ โอกาสที่จะมาซื้อกับอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้น้อยมากค่ะ แต่ถ้าหวานอย่างเดียวยังพอให้อภัยนะคะแต่ถ้าหวานแล้วมันมีรสเค็มและที่กลมกล่อมน่ะ ยังไงก็ต้องมาซื้อซ้ำค่ะ แต่ถ้าหวานน้อยจัดนี่ก็คิดดูก่อนถ้าหวานพอดีก็ซื้อบ่อยหน่อย อันนี้คือขั้นตอนการทำโต๊ะรับแขก ซึ่งวิธีการเดียวกันกับการทำวุ้นเลยค่ะคือเอาโกโก้ที่ละลายแล้วมาใส่น้ำกะทิแล้วตีกันไม่คนกันไม่ให้ละลายมากแล้วก็หยอดลงไปบางๆบนถ้วยหรือว่าบนจานเสร็จแล้วก็เอามาตัดแต่งนี่แหละค่ะวิธีการเดียวกันเป๊ะกับพรมปูโต๊ะ เอาละแล้วโอก็เล็งซ้ายเล็งขวาค่ะ สีที่เป็นสีน้ำตาลโอแนะนำให้ใช้ผงโกโก้หรือโอวัลตินนะคะไม่ควรใช้สีผสมอาหารที่เป็นสีน้ำตาลเพราะโอเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าสีน้ำตาลที่เป็นสีผสมอาหาร จะละลายลง ปนกับสีอื่นค่ะ คุณสมบัติเขาต่างกัน และก็รุนแรงมากเพราะมันเป็นแม่สีของสีแดงและสีเขียวค่ะ ซึ่งจะไหลซึมเข้าสู่ วัตถุอื่นได้ง่าย โอจะบอกเคล็ดลับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าความรู้มันมีหลายอย่างเนาะ <laughs> ตอนนี้โอกำลังแกะโซฟาอีกชิ้นหนึ่ง สำหรับคนที่ อยากจะมีแฟนแล้วแบบ ไม่ต้องไปบอกใครกันแล้วนะคะคือแต่โอจะบอกเคล็ดลับให้ค่ะ มันรู้อยู่ในใจเราค่ะอยากมีแฟนแล้วก็เปิดเผยตัวเองบอกไปเลยในใจของตัวเองว่าฉันอยากมีแฟนอย่าโกหกตัวเองเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราเกิดมาไม่รู้ตายวันไหนเราต้องทำในสิ่งที่เราอยากได้ก่อนที่เราจะตายค่ะ คนที่อยากมีแฟนนะคะ ถ้าเบอร์โทรศัพท์ คุณใช้เลข 63 36 หรือ 42 เนี่ย ก็จะช่วยให้คุณได้แฟนเร็วขึ้นอย่างมากเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่คือเสร็จแล้ว โอ้แอบทำผ้าปูโต๊ะขาดค่ะ ขอบอกอย่าไปบอกใครนะคะ หลังจากที่โอทำเสร็จแล้วโอก็มามโนว่ามันขาดอะไรวะ หลังจากที่มันมีแจกันแล้ว มันเหมือนขาดอะไรวะ โอก็เลยขับรถไประยองค่ะ เพื่อไปดูบ้านจัดสรรไม่ได้เกี่ยวอะไรกันโอไปทำงานอีกอย่างหนึ่งกลับมาโอก็มานึกขึ้นได้ว่าโอควรจะมีสุนัขค่ะ <laughs> เพื่อให้มันสมประกอบว่ามันเป็นบ้านนะคะ โอก็ไปหาตุ๊กตาตัวอื่นแล้วมันไม่มีโอก็ขับรถจากระยองนะคะ79 กิโลมาสู่ชลบุรี เพื่อกลับมาทำเค้กให้มันเสร็จต่อเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือจริงๆนะคะ ประวัติของโอในวันนี้ แล้วโอก็มาเพิ่มกระถางต้นไม้โดยเอาต้นปลิกอะมาใส่ต้นปลิกนี่ก็ไม่ได้ใช่ของตัวเองนะคะ เอามาจากในร้านกาแฟของน้อง แต่โอก็มาที่ซ้ายที่ขวา โอก็เลยเดินเข้าโลตัสค่ะ หาของเล่นชิ้นและก็ได้นี่มาค่ะ พุดเดิ้ล2ตัว นี่กับอาหารของเขาค่ะ อันนี้ก็คือหมาตัว2ตัวนี้นะคะ ชื่อออดี้กับสตาร์ทเป็นหมาของเพื่อนโอเองนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนได้ดูคลิปนี้เพื่อนก็จะรู้ว่านี่ยืมหมามาก่อน จะสังเกตได้ว่าโอพูดไปเรื่อย เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ นี่ก็คือเค้กแฟนซีที่อยากจะมาฝากเพื่อนๆ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คิดถึงโอ กดไลค์กดแชร์ ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ บ๊ายบาย <laughs>